สันติเกนิทานตอนที่2ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ เราแสวงหาในช่างผู้สร้างเรือนคือตัณหาเมื่อไม่พบได้ท่องเที่ยวไปตลอดชาติสงสาร ไม่ใช่น้อยการเกิดบ่อยๆนั้นเป็นทุกข์ดูก่อนในช่างผู้สร้างเรือนคือตัณหาเราพบท่านแล้วโครงเรือนของท่านเราหักโค่นเสียแล้วยอดเรือนคืออวิชชาเรากำจัดเสียแล้วจิตของเราถึงวิสังขารคือพระนิพพานอันปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไปเพราะเราบรรลุธรรมเป็นที่สิ้นตัณหาแล้ว
พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์แรกตรัสรู้ประทับอยู่ใต้ต้นมหาโพธิ์ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชราในอุรุเวลาประเทศประทับนั่งบนโพธิบัลลังก์เสวยวิมุตติสุขที่ใต้ต้นมหาโพธิ์นั้นตลอด7 วันจนเมื่อถึงในราตรีที่7พระองค์ทอนงอออกจากอรหัตผลสมาบัติแล้วทรงมนสิการปฏิจจสมุปบาทหรือการที่สิ่งทั้งหลายอาศัยกันจึงเกิดมีขึ้นอันเป็นอนุโลมหรือตั้งแต่ต้นจนถึงปลายด้วยดีตลอดปฐมยามหรือช่วงเวลา6 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม ดังนี้ว่าเพราะอวิชชาหรือความไม่รู้แจ้งจึงมีสังขารหรือตัวตน เพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณหรือความรู้แจ้ง อารมณ์เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะหรือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะหรือการสัมผัสเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาหรือความรู้สึกทุกข์สุขเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาหรือความทะยานอยาก เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานหรือการยึดมั่นถือมั่นการนึกเอาเองว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพหรือการเวียนว่ายตายเกิดเพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติหรือการกำเนิดเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะ โสกะ หรือความแห้งใจปริเทวะหรือการพร่ำเพ้อคร่ำครวญทุกขะหรือความไม่สบายกายไม่สบายใจโทมนัสหรือความเศร้าโศกอุปายาสหรือความคับแค้นกองทุกข์ทั้งมวลย่อมเกิดด้วยประการฉนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบดังนี้แล้วทรงอุทานขึ้นว่าเมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่เมื่อนั้นความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไปเพราะได้รับรู้ธรรมพร้อมทั้งเหตุต่อจากนั้นพระองค์ทรงมนสิการปฏิจจสมุปบาทอันเป็นปฏิโลมหรือตั้งแต่ปลายจนถึงต้นตลอดมัชฌิมยามหรือเวลา4 ทุ่มถึงตี 2ดังนี้เพราะอวิชชา หรือความไม่รู้แจ้งดับสังขารหรือตัวตนจึงดับเพราะสังขารดับวิญญาณหรือความรู้แจ้งอารมณ์จึงดับเพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับเพราะนามรูปดับสลายตนะหรือตาหูจมูกลิ้นกายใจจึงดับเพราะสลายตนะดับผัสสะหรือการสัมผัสจึงดับเพราะผัสสะดับเวทนาหรือความรู้สึกทุกข์สุขจึงดับ เพราะเวทนาดับตัณหาหรือความทะยานอยากจึงดับเพราะตัณหาดับอุปาทานหรือการยึดมั่นถือมั่นการนึกเอาเองว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จึงดับเพราะอุปาทานดับภพหรือการเวียนว่ายตายเกิดจึงดับเพราะภพดับชาติหรือการกำเนิดจึงดับ เพราะชาติดับชรามรณะโศกะหรือความแห้งใจปริเทวะหรือการพร่ำเพ้อคร่ำครวญทุกขะหรือความไม่สบายกายไม่สบายใจโทมนัสหรือความเศร้าโศกอุปายาสหรือความคับแค้นกองทุกข์ทั้งมวลย่อมเกิดด้วยประการฉนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบดังนี้แล้วทรงอุทานขึ้นว่า เมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่เมื่อนั้นความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไปเพราะได้รู้ความสิ้นไปแห่งปัจจัยทั้งหลายจากนั้นพระองค์ทรงมนสิการปฏิจจสมุปบาททั้งอนุโลมและปฏิโลมหรือตั้งแต่ต้นจนถึงปลายและตั้งแต่ปลายจนถึงต้นเดินหน้าถอยหลังทบทวนกลับไปกลับมาด้วยดีตลอดจนปัจฉิมยามหรือตั้งแต่ตี 2ถึง6 โมงเช้าและทรงเปล่งอุทานว่าเมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่เมื่อนั้นพราหมณ์นั้นย่อมกำจัดมารและเสนามารเสียได้ดุจพระอาทิตย์ทำท้องฟ้าให้สว่างฉันนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปล่งอุทานทั้งสามนั้นในยามทั้งสามแห่งราตรีที่7นับแต่การตรัสสู้พระสัมมาสัมโพธิญาณทั้งนี้เป็นการประกาศอานุภาพแห่งการรู้ชัดปัจจัยการหรือปรากฏการณ์ทั้งหลายเกิดขึ้นเป็นไปเพราะปัจจัยต่างๆในยามที่หนึ่ง การบรรลุความสิ้น ไปแห่งปัจจัยในยามที่สองการบรรลุอริยมรรคหรือทางอันประเสริฐอันเป็นทางแห่งความดับทุกข์ในยามที่สามในอรรถกถาหรือคัมภีร์พระวินัยขันธกะกล่าวว่าในปฐมยามพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปล่งอุทานด้วยอำนาจการพิจารณาปัจจัยการหรือปรากฏการณ์ทั้งหลายเกิดขึ้นเป็นไปเพราะปัจจัยต่างๆในยามที่สองด้วยอำนาจการพิจารณานิพพานหรือการดับสนิทแห่งกิเลสและกองทุกข์ในยามที่สามด้วยอำนาจการพิจารณามรรคหรือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์โดยสิ้นเชิง